สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องส่วนต่างๆของวงกลมนะคะ เราไปดูเลยนะคะว่าส่วนต่างๆของวงกลมเป็นยังไงค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนอันดับแรกนะคะ เราก็มาดูรูปภาพนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นรูปของวงกลมนะคะนักเรียน ค่ะ วงกลมนะคะเป็นรูปปิดบนระนาบนะคะนักเรียนที่ประกอบด้วยเส้นโค้งนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะนักเรียนโดยจุดทุกจุดบนเส้นโค้งมีระยะห่างจากจุดตึงจุดหนึ่งเท่ากันนะคะนักเรียน จุดตึงนี้เราจะเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะของวงกลมค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูกันนะคะ ส่วนของเส้นตรงตัดกันที่จุดจุดเดียวนะคะ นักเรียนจุดตัดนี้นะคะจะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ นักเรียนดังรูปนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมค่ะนักเรียนค่ะเราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางและมีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวง เราจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ นักเรียนก็คือเส้นนี้นะคะ เราจะเห็นว่าผ่านจุดศูนย์กลางไปตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ค่ะนักเรียนระยะระหว่างจุดศูนย์กลางกับจุดใดๆบนเส้นรอบวงนะคะ เราจะเรียกว่ารัศมีนะคะ ดังเส้นนี้นะคะ นักเรียนเราจะเห็นว่าเป็นเส้นรัศมีนะคะ ค่ะนักเรียนเส้นสุดท้ายนะคะก็คือเส้นรอบวงนะคะ ก็คือรอบวงแบบนี้ที่เป็นวงกลมนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าเส้นรอบวงนะคะ ค่ะนักเรียนเราสามารถสรุปได้ว่านะคะ ในวงกลมวงหนึ่งนะคะ นักเรียนมีเส้นผ่าศูนย์กลางได้หลายเส้นนะคะ แต่ละเส้นจะยาวเท่ากันนะคะ นักเรียน ในวงกลมวงหนึ่งนะคะ นักเรียนมีรัศมีได้หลายเส้น เช่นเดียวกันนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเท่ากันเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียนในวงกลมวงเดียวกันนะคะ นักเรียนความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นสองเท่านะคะของความยาวของรัศมีนะคะ หรือความยาวของรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสองของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาเรียกชื่อวงกลมและส่วนต่างๆของวงกลมดังนี้นะคะ ค่ะนักเรียนดูรูปนี้นะคะ นักเรียนค่ะวงกลมนี้นะคะมีจุดกนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าวงกลมกนะคะ นักเรียน ค่ะนักเรียนแล้วเราจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรงกขส่วนของเส้นตรงกงและส่วนของเส้นตรงกคนะคะ เป็นรัศมีนะคะ ค่ะนักเรียนและส่วนของเส้นตรงข คนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะค่ะนักเรียนเราสามารถเรียกชื่อวงกลมเรียกตามจุดศูนย์กลางนะคะ ถ้าจุดศูนย์กลางเป็นตัวหรือเป็นสัญลักษณ์ตัวใดนะคะ นักเรียนเราก็จะเรียกวงกลมนั้นตามตัวที่เป็นอยู่จุดศูนย์กลางนะคะ นักเรียน ค่ะเรามาบอกชื่อวงกลมจุดศูนย์กลางและเส้นผ่าศูนย์กลางและรัศมีกันนะคะนักเรียนค่ะข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนเราจะเห็นว่าชื่อวงกลมเป็นชื่อวงกลมอะไรคะจุดศูนย์กลางคือชอช้างแสดงว่าเป็นวงกลมชอนะคะนักเรียนแล้วก็จุดศูนย์กลางก็คือจุดชอนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะเราจะเห็นว่าเป็นเส้นคองอและก็เส้นกอนะคะนักเรียนค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะรัศมีค่ะเส้นไหนเป็นรัศมีบ้างให้นักเรียนเอามาให้หมดเลยนะคะค่ะก็จะเป็นส่วนของเส้นตรงชอจอนะคะนักเรียนและส่วนของเส้นตรงชอคอแล้วก็ส่วนของเส้นตรงชองอนะคะแล้วก็ส่วนของเส้นตรงชอกอนะคะนักเรียนและก็เส้นสุดท้ายก็คือส่วนของเส้นตรงชออนะคะค่ะนักเรียนเรามาดูข้อที่สองกันนะคะชื่อวงกลมเป็นชื่อวงกลมอะไรนะคะนักเรียนเราจะเห็นว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้คือจุดอะไรคะจุด A นะคะดังนั้นเราจะเรียกว่าวงกลม A นะคะนักเรียนค่ะและจุดศูนย์กลางนะคะก็คือจุด A นะคะค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางคือส่วนของเส้นตรงอะไรคะส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ อี นะคะก็คือมีเส้นนี้เส้นเดียวนะคะนักเรียนแล้วก็รัศมีนะคะก็คือส่วนของเส้นตรง เอ เอ็กซ์ ส่วนของเส้นตรง เอ อี และส่วนของเส้นตรง เอ ดี และตัวสุดท้ายนะคะส่วนของเส้นตรง เอ เอฟ นะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะลากเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมพร้อมกำหนดชื่อระบุความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางและความยาวของรัศมีของวงกลมนะคะนักเรียนค่ะโดยการวัดความยาวนะคะนักเรียนคาดเคลื่อนกันได้ไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตรนะคะค่ะนักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะครูให้วงกลมมาพร้อมกับจุดศูนย์กลางนะคะค่ะให้นักเรียนระบุชื่อเองนะคะว่าจะใช้จุดอะไรนะคะโดยครูยกตัวอย่างให้นะคะนักเรียนโดยจุดนี้ครูให้เป็นจุดวนะคะดังนั้นชื่อวงกลมของครูก็คือวงกลมวนะคะนักเรียนค่ะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะครูก็ลากเส้นผ่าศูนย์กลางได้ในลักษณะนี้นะคะให้นักเรียนนะคะใช้ไม้บรรทัดของตัวเองนะคะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะว่ามีความยาวเป็นกี่เซนติเมตรนะคะครูวัดได้เป็นสี่เซนติเมตรนะคะแล้วก็รัศมียาวกี่เซนติเมตรนะคะค่ะรัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะค่ะหรือนักเรียนจะวัดอีกรอบเพื่อความชัวร์ก็ได้นะคะซึ่งรัศมีก็ยาวสองเซนติเมตรนะคะนักเรียนค่ะเรามาดูข้อที่สองกันนะคะโดยครูกำหนดชื่อนะคะยกตัวอย่างนะคะก็คือเป็นจุด T นะคะดังนั้นชื่อวงกลมของครูก็คือวงกลม T นะคะนักเรียนค่ะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางยาวกี่เซนติเมตรนะคะครูก็ใช้ไม้บรรทัดแล้วก็วัดความยาวนะคะครูวัดได้ สามจุดสอง เซนติเมตรนะคะนักเรียนค่ะรัศมียาวกี่เซนติเมตรนะคะรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะนักเรียนค่ะก็จะมีความยาวเป็น หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับเนื้อหานะคะเรื่องส่วนต่างๆของวงกลมนะคะนักเรียนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ